หลายคนคงจะไม่ชอบทำความสะอาดผิวหน้าแบบหลายขั้นตอน แต่หากคุณลองมาใช้ d program Essence In Cleansing Water จะพบว่าไม่จำเป็นต้องทำความสะอาดผิวให้ยุ่งยากอีกต่อไป ด้วยพลังแห่งการทำความสะอาดผิวในรูปแบบ Cleansing Water ซึ่งช่วยละลายคราบเครื่องสำอาง ครีมกันแดดหรือผิวที่มีความมันได้อย่างหมดจด โดยไม่ต้องล้างหน้าซ้ำอีก พร้อมทั้งช่วยรักษาความชุ่มชื้นให้กับผิวหลังใช้ จึงเหมาะกับทุกสภาพผิวโดยเฉพาะผู้ที่มีผิวแห้งและผิวแพ้ง่าย เมื่อผิวส่งสัญญาณแห่งริ้วรอยความแห้งกร้านและความหมองคล้ำให้กับใบหน้า ถ้าหากไม่รีบบำรุงอาจทำให้แก้ไขได้ยาก สำหรับ d program Vital Act ชุดนี้มีทั้งโลชั่นและอีมัลชั่นเนื้อแน่นที่ช่วยบำรุงผิวให้เกิดสมดุล ผิวจึงมีความเปล่งปลั่งและดูชุ่มชื้นด้วยสารสกัดจากธรรมชาติ รวมทั้ง Vital Act Complex ที่ตรงเข้าฟื้นฟูผิวให้แน่นกระชับ ผิวดูกระจ่างใสพร้อมกับช่วยลดเลือนริ้วรอยแห่งวัย อีกทั้งยังปราศจากสารระคายเคืองต่างๆและผิวแพ้ง่ายก็สามารถใช้ได้โดยไม่ต้องกลัวว่าจะแพ้ d program ชุด Whitening Clear เป็นเซตที่เหมาะกับผิวหลังเป็นสิว หรือผิวหมองคล้ำด้วยส่วนผสมจากสารสกัด Whitening Clear Complex ที่เข้าไปยับยั้งการทำงานของเม็ดสีเมลานิน จึงทำให้ผิวที่มีปัญหาจุดด่างดำ รอยแดงหรือผิวที่หมองคล้ำมีความกระจ่างใส และรอยต่างๆดูจางลงพร้อมทั้งมีสารสกัดบำรุงผิวให้ชุ่มชื้นและมีดีโพแทสเซียมกลิซิฮิซิเนตช่วยลดอาการอักเสบรวมทั้งการระคายเคืองทางผิวทำให้ผิวที่แพ้ง่ายหรือผิวหลังเป็นสิวใช้แล้ว happy ผิวแพ้ง่ายควรใช้ผลิตภัณฑ์ที่ไม่มีสารกระตุ้นที่ทำให้เกิดอาการแพ้ อย่างโฟมล้างหน้าสูตรอ่อนโยนนี้จะปราศจากแอลกอฮอล์ น้ำหอมและพาราเบนมาพร้อมส่วนผสมของสารสกัดจากชะเอมเทศช่วยลดการอักเสบและวิตามินอ ีให้ผิวชุ่มชื้น โดยยังให้เนื้อโฟมที่หนานุ่มจึงช่วยลดการเสียดสีที่ผิวและไม่ก่อให้เกิดการอุดตันในรูขุมขน รวมถึงยังทำความสะอาดได้อย่างล้ำลึกและช่วยให้ผิวมีนุ่ม ทั้งนี้ในขณะที่ลูบไล้โฟมขอแนะนำให้หมุนเป็นวงกลมเล็กๆเพื่อให้คราบต่างๆหลุดออกมาได้ง่ายขึ้น ด้วยสภาพอากาศที่ร้อนอบอ้าวทำให้เกิดคราบเหงื่อและแบคทีเรียสะสม อีกทั้งหากทำความสะอาดผิวหน้าไม่ดีอาจทำให้เกิดการอุดตันที่รูขุมขนและเกิดสิวเป็นวงจรได้เพื่อให้คุณสามารถโชว์ความกระจ่างใสและมีผิวแข็งแรงและดูสุขภาพดี ขอแนะนำ d program Acne Care ซึ่งมีส่วนผสมของสารสกัดจากยีสต์ช่วยเพิ่มจุลินทรีย์ที่ดีเพื่อเร่งการฟื้นฟูผิว พร้อม Acne Care Complex ที่เป็นเกราะป้องกันไม่ให้เกิดสิวเพิ่ม ลดการอุดตันและผลัดเซลล์ผิวให้เรียบเนียนห่างไกลสิว คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด